จุ๊บ โอเคนะครับผมก็ เมื่อวานเนี่ย เราได้ไปที่กกอก
ใช
แล้วก็ได้ไปเห็น
่
สวนของพ่อเปาแม่นิ่ม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า
เดี๋ยว พ่อเปาแม่นิ่มคือใคร
พ่อเปาแม่ออฟ <laughs> พ่อเปากับผู้ใหญ่นิ่ม คนเดียวกัน
เดี๋ยวล้างมือก่อน
พ่อเปากับ แม่ออฟนะครับผม คือตอนแรกผมก็เคยได้ยินว่าเพื่อนเนี่ยปลูกต้นไผ่ แล้วก็ กะว่าผ่านไปแล้วก็จะไปดูหน่อยแต่คิดว่าเพื่อนน่าจะปลูกประมาณ 10-20 ต้นอะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้เยอะแต่พอเราไปเมื่อวานเนี่ย กลายเป็นว่าเป็นสวนไผ่ขนาด
ใช่
ระดับขนาดกลางเลยนะ ไม่ใช่ย่อมๆนะถ้าย่อมๆนี่อาจจะแค่ 20-30 ต้นแต่นี่โอ้โหเยอะมาก แล้วก็เป็นงานเป็นการมีการดูแลอย่างดี
ใช่
แล้วก็มีปลูกกล้วยพร้อม คือพร้อมอ่ะ แล้วพ่อเปากับ แม่ออฟเนี่ยก็ได้ อธิบายให้เราฟังเป็นฉากๆเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ คืออธิบายแบบว่า เหมือนกับผลลัพธ์มันออกมาแล้วค่ะก็คืออธิบายได้แบบว่า รู้ลึกรู้จริงอะไรอย่างเงี้ยคือฟังแล้วก็แบบเคลิ้มไปกับที่พ่อเปาเล่าว่าเออพ่อเปาทำลงมือทำจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
คือเราไม่ได้ไปแค่ประมาณ ไม่ได้อยู่แค่ปีกว่าเนาะ
อืม
ปีกว่าแต่ว่ากลับไปเนี่ยก็เห็นสวนของ แม่ออฟเนี่ยขนาดเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า บางทีเราเห็น แม่ออฟเนี่ยเฉพาะในเรื่อง YouTube
อืม
แล้วก็มีคลิปให้ดูอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าจริงๆแล้ว
ใช่
เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยงานเพิ่นน่ะก็เยอะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่เห็นแค่ฉากหน้าแค่ YouTube
พื้นที่มันเยอะมาก
ใช้พื้นที่เยอะมากแล้วเป็นงานเป็นการด้วย คือ ให้ไปดูในคลิปนะครับ ส่วนคนที่สอง พี่ตั้ม กับพี่พอลลี่ คือ ผมก็เคยเห็นในคลิปว่าเพื่อนเลี้ยงควายแล้วก็ทำการ ไปขายแล้วก็มีการเขาเรียกเป็นธุรกิจด้าน เลี้ยงควาย เราก็ฟังดูก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยได้ รู้เรื่องเท่าไหร่ แต่พอไปเมื่อวานเนี่ยพี่ตั้มนี่พูดเป็นฉากๆเลย step 1 step 2 step 3แล้วก็ผ่านการลงมือจริง เลี้ยงจริงแล้วก็ได้จริงๆแล้วด้วย คือจากเมื่อก่อนที่เราเห็นแค่แบบว่าเพื่อนก็อยู่ตรงนั้นเนาะเรามองเห็นแค่ตรงนั้นแต่จริงๆแล้ว
อืม
ได้ลงมือทำเรื่องการเลี้ยงควายเนี่ยแบบเป็นจริงเป็นจังมาก
ใช่ เหมือนกับไปหาบ้าน2หลังนะคะ คือได้ความรู้ เยอะมากเกี่ยวกับเรื่อง
เกษตร
เกษตรนะคะในเรื่องเลี้ยงควาย ปลูกไผ่ ที่อยู่เบื้องหลังนะ ที่ไม่ได้ค่อยเห็นเบื้องหน้าค่ะ แล้วคือเขาก็ทำแล้วมันเห็นผลจริงๆค่ะ แบบว่า มันก็เลยเป็นที่เหมือนกับว่าชื่นชมเนาะ จากเมย์จากพี่เหน่งเหมือนกันนะ
ชื่นชมที่ว่าตอนแรกเราเมื่อก่อนเราก็ไม่เห็นไง
ใช่
ผ่านมาปีนึงโอ้โหทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอ
อืม
ต้นไผ่ เยอะขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็มีผลลัพธ์เป็นที่ประจักษ์ก็คือเนี่ย ผมเอามากินเมื่อวานเนี่ยกินบนรถกินแบบว่า กินไม่หยุดเลยอ่ะ
คือควายของพี่ช่างตั้มก็ คือดูดีอะค่ะไผ่ออกมาพอเรากินต้นไผ่ไผ่ออกมาของพ่อเปาเนี่ยกินก็คืออร่อย
เป็นล้านอ่ะ ใช่ใช่
อืม
แต่ช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมาเพื่อนมาที่นี่เราก็ไม่ได้รู้เรื่องกับเพื่อนเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ก็มีเรื่องเล่า สู่กันฟังประมาณนี้นะผมว่าเมื่อวานที่ไปเนี่ยรู้สึกว่า หลายๆคนที่เราเห็น
ข้าวสุกแล้ว
ผ่านทาง YouTube เนี่ยแต่ว่าอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยเราก็ไม่เห็นว่าทำอะไรได้ขนาดไหนแล้วจนเราได้ไปดูไปเห็นเมื่อวาน
ใช่
โอเคนะครับข้าวสุกพอดีเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้ว ไผ่นี่อร่อยมาก มันรสชาติมันเหมือนยอดมะพร้าวอ่ะ
ใช่
ใครที่สนใจนะครับสั่งได้
สั่งกับ
สั่งกับ แม่ออฟนะครับผม
ใช่มีไลน์อยู่ในช่องแม่ออฟ
เดี๋ ยวผมล้างตรงนี้ก่อนแป๊บนึง นี่นะฮะ หน่อไม้ หวาน ขนาดซื้อมาเมื่อวานไม่ใช่ซื้อสิ ขนาดจะฝากให้เมื่อวานผมใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเอามากินต่อยังหวานเลย หวานเหมือนยอดของมะพร้าว หรือว่ายอดของข้าวโพดแต่มันจะนิ่มกว่ามันจะแน่นกว่า โอเค
แล้วก็เอาอันนี้เอากลับไปกินด้วย
อืม
ครับ
บิ๊กเอ็ม
อันนี้แกะให้ลองชิมดู
บิ๊กเอ็ม
หน่อไม้ที่คุณเองสับมันแหละหน่อไม้หวาน
บิ๊กเอ็ม
โอ้
แม่ไปสับมาเพิ่ม
ที่ผมสับเมื่อกี้
นี่โอ้โหขาวมาก
ไม่ดูดิ แม่เขาบอกว่าเป็น
ไม่เอาทำไมมันขาว
หน่อไม้ที่สับเมื่อกี้
หน่อมันถึงมันจะดำมันก็จะหวานหน่อไม้เพชรน้ำผึ้งนี่นะคะ
หน่อไม้เพชรน้ำผึ้งใช่ไหมแม่ออฟ
ใช่อันที่คุณเน่งสับนั่นแหละ
เป็นไง
หวานเหมือนมันเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้น้องเมย์ชิม
เนาะ เดี๋ยวเมย์ไปล้างมือ
ประหลาดใจเลยอ่ะ
อ่ะพ่อ <laughs> เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ผมพ่อออฟจริงๆด้วย พ่อเปา
พอออฟตลอด
มันจะกรอบว่ายังไงก็พูดไปเลย
พ่อเปา
<laughs>
หวานเหมือนมัน หวานเหมือนมันแล้วก็นิ่มด้วยแต่มันจะมีความกรอบมันจะนิ่มใช่ไหมครับ
ต้มแป๊บเดียว
แต่นี่คือมันกรอบ FC อร่อย
ติดใจแล้วคราวนี้
ติดใจมากเลยอะเมย์เปลี่ยนไปมาปลูกอันนี้ดีกว่า
ใช่หนูถึงบอกพี่
พยายาม
เมย์บิดข้างหน้านะ
ถึงมันจะเขียวมันจะดำแต่รสชาติมันก็หวานหมด
เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
หักเลย
บิด หักก็ได้
เดี๋ยว
ชิมไปไหนก่อน
มีนะ มีข้างหน้า
ให้น้องเมย์ชิมกินยอด
อืม จริงๆกลิ่นแตะแรกอะคล้ายข้าวโพดนิดนึง
ข้าวโพดใช่ข้าวโพดไม่ใช่มัน
เหมือนนะ เหมือนข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด
อืม
กรอบ ไม่ขมเลยครับไม่ขมเลย
บิ๊กเอ็มยิ่งหักกินในกอเลย
อันนี้แม่ออฟไม่ได้ต้มหลายน้ำแล้วนะทิ้งน้ำ
ไม่ค่ะแม่เสร็จตั้งนานแล้วรอน้องเมย์มาเอา
อืม
แม่มาปุ๊บก็ล้างต้มเลย
เนี่ยกรอบมากเลยอ่ะ
อร่อยมากค่ะ เนาะ
ได้อยู่เห็นอยู่
ถ้า FC นึกไม่ถึงนะครับ ให้นึกว่ากินข้าวโพดแต่เป็นข้าวโพดที่เป็นเส้นข้าวโพดที่เป็นแบบว่า
อืม
บีบกันอยู่อ่ะเป็นก้อนเป็นก้อนอ่ะ
ที่คุณเอกจับมันคือบ้องของมันเนาะไอ้ที่มันเป็นเราหั่นเอา
กรอบมาก เช้าเช้าข้าวเหนียวกับแจ่ว
ไอ้พ่อข้าวเหนียวเอาใส่ถุงมาเลยเด้อ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> อ๋อ
ไม่แม่เตรียมไว้ให้แล้ว เอาที่ถุงนะ ข้าวเหนียวแต่ว่าน้ำพริกไม่ได้ตำให้
ครับ ไม่ออมนี่เสิร์ฟทุกอย่างเลย
<laughs> อันนี้ให้น้องมีเอากลับกินบ้าน
กินเปล่าๆได้เลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
แถมด้วยนี่ต้มให้เรียบร้อย
อันนี้ก็เอาเลยนี่เดี๋ยวแม่จะเอามาใส่ถุงให้
ร้อนๆเลยอ่ะ
เดี๋ยว
นี่
ที่แกะนี่ก็
จะเอา ไว้แช่แข็ง
<laughs> เห็นมันอยู่ในกระติบนะค่อยเอาไว้ยันมันเย็น ข้าวนะ
หืม
หน่อไม้ป่ามันจะไม่ใช่รสชาติอย่างนี้
ไม่ใช่รสชาตินี้
ใช่ไหม ใช่ไหมออฟ
อันนี้มันจะพิเศษ
มันเหมือนข้าวโพด
ถ้าไม่ปลูกก็ไม่ได้กินนะเนี่ย
ใช่ค่ะไม่ได้มันไม่ได้มีที่หา
ใช่ไหม ครับ
เราต้องปลูกเอา น้องเมย์ติดใจแล้วใครกินก็ยังติดใจ นั่นแหละข้าวเหนียว
ใช่กินเปล่าๆแล้วมัน
เผื่อน้องเมย์ไปเห็น
กินกับเปล่า
ตลาดก็ไปแวะซื้อเอาน้ำพริกกะปิซะ
<laughs>
อุ้ย
เยอะมาก
ข้าว โอ้
เอาข้าวด้วยเอาหน่อไม้ด้วยเดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยนี่ที่เราแกะนี่
ร้อนๆด้วย
จะให้คนกินเล่น
มันเหมือน
น้ำทาง
เรากัดนิ่มๆเหมือนข้าวโพดใช่ไหมคะทีนี้มันจะมีแกนมันตรงนี้เนาะ เรากัดไปอะมันจะเหมือน
เอาไปผัดก็อร่อยนะไปผัด ไปตำเหมือน
ผัด
มีแกนด้วย
ส้มตำ
มันจะเหมือนมะพร้าวอ่อนอะ
อันที่มันแก่ก็ตัดทิ้งเลย
เมื่อกี้บอกเหมือนข้าวโพด
ก็กินแบบตรงนิ่มๆมันจะเหมือนข้าวโพดแต่พอเรากินตรงเนี้ยมันจะเหมือนมะพร้าว
นี่เอาอันนี้กินไปเล่น
ครับ
อ่อน
นำทางที่แกะนี่
ครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้ว
หน่อไม้ถ้าไปซื้อที่ตามตลาดอ่ะ มันจะแข็งกว่านี้ แต่นี่เหมือนแม่ออฟเพิ่ง คัดให้ แข็งคือมันจะเป็นใยนะแม่ออฟใช่ไหม
อ๋อใช่
เคี้ยวปุ๊บมันจะเป็นเหมือนใยเป็นใยเป็นใย
เออใช่
ที่แม่ออฟขายใช่พันธุ์นี้ไหม
อันนี้แม่ไปหาหนอนไล่ตามภูเขาแต่ปีหน้านู้นค่ะจะได้ขายพันธุ์นี้อันนี้มันน้อยมันยังไม่พอขาย
อืม เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรแม่ออฟ
เพชรน้ำผึ้ง
เพชรน้ำผึ้ง
เพิ่ม
ค่ะหน่อไม้เอาเลยค่ะคุณนิงเอาให้หมดเลย
เอาให้หมด
อันนี้น่าปลูก
บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
อืม
หน้าปลูกก็สร้างหมุนอีก
อืมอืม
สร้างหมุนก็เราเอาไว้เอาไอ้ร่มเอาเงา
ผมว่าไม่น่าจะถึง เตางอยหมด
กินเลยค่ะแล้วก็เอาถุงนี้ไปด้วย น้องเมย์เอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอาออกมาอุ่นกินไอ้
กินเป็นของหวานแล้ว
ค่ะ
ครับ
ที่มันเป็นเปลือกอ่ะ
อืมอร่อย
อร่อย
มันไม่ค่อยมีขนเนาะ
มันไม่มีขนเท่าไหร่แล้วนะพ่อแต่มันมีอยู่
แอ บิ๊กเอ็มจะมาแย่ง
มีอยู่เนาะ
ถึงจะมีมันก็หวานค่ะนั่นเด้เปลือกมันนะเขียวๆในตะกร้านี่
เหรอ ดูพี่
ครับ
เปลือกที่แม่เอามาน่ะ ดำปิดปีนะนี่
นี่
ครับ
แต่ว่ามันหวานนะนี่
ไม่ให้กินหรอก
อ๋อ
เปลือกเขานะเป็นสีนี้เลย
ของอร่อย
เดี๋ยวดูหน่อยครับ
นี่
อันนี้ FC บางทีหน่อไม้ถ้าว่าไปซื้อที่ตลาด
เอาดูเปลือกแล้ว
ขน ขนมันจะดำ ดำแล้วก็ถี่กว่านี้อันนี้ไม่ค่อยมีขน
ค่ะ
หมาอะไรกินหน่อไม้
อุ้ยกินนะบิ๊กเอ็มกินเลยถ้าให้นะกินหน่อไม้นะบิ๊กเอ็มนะ
กินเหรอครับ อ่ะลองทดสอบดูดิ บิ๊กเอ็มมา
เดี๋ยว พ่อจะไป เดี๋ยวมาหยิบให้นะ
กินไหม
เดี๋ยวมันจะ
ต้องชิ้นเล็กๆกันเหรอ
ฉีกให้ เดี๋ยวจะพึ่งย่าง
นั่นแทะแล้วแทะแล้ว
เอา โอ
โอ้โห้
ย
ย นี่มันหมาไล่ชัด
เอาทำหล่นแล้วลูก
อะไรเนี่ย
ๆเออ
มันยิ่งชอบ
หมากินหน่อไม้
มันยิ่งชอบ
มันยิ่งชอบมันไปก็หักเอาเลยในกอกินดิ
อืมดูตามันดูตามันดูตามัน อืม
แต่จะพึ่งยังไม่ได้แกะเลย
เออกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
อันนี้พ่อไปค่ะ
ตัวนั้นควาย พี่พอลลี่บิ๊กบัฟอันนี้บิ๊กเอ็ม
เอออันนั้นบิ๊กบัฟ อืม
อืม กินแข่งกัน
กินแข่งกับน้องเมย์
กินแข่งกัน
โอ้ยแกะไม่ทันแล้วลูกเอ้ย
โอ้โหย หมาเลี้ยงง่ายอยู่ง่าย
มันกินไผ่หน่อไม้ ทุกพันธุ์ไหมหรือว่าเฉพาะตัวนี้
กินนะพ่อแต่ว่าอันนี้จะชอบพิเศษหน่อยหน่อไร่
กินหมดอยู่เนาะ
อืม
ครับ
ก็กินก็ประมาณหมดหนึ่งหน่อ
ครับ
โอ้ยกรอบก็กอดเลย
มันกรอบนะ
ไม่รู้ กินบางตัวมั้ง
แต่ตัวอื่นมันไม่กินนะอันนี้เลี้ยงง่ายมาก
อืม
อืมดูเลยพุงย้อยละพุงยังกับพุง
หงย้อยหน่อไม้เต็ม
<laughs>
อ้าวหมดแล้วลูกพอแล้วอย่ากินเยอะครับ
โอ้ย
เหลือแต่มือแล้วครับผม
<laughs> หมาก็กินหน่อไม้
หมดแล้วหมดแล้วครับ
มันดูเป็นหมาอารมณ์ดีมากเลยแม่ออฟ อยู่ครบ
แม่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะแม่ออฟ
จ้า
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยววันหลังมาเที่ยวใหม่นะคะ
ครับเดี๋ยววันหลังอีกเดือนหนึ่งจะมาเที่ยวใหม่
ค่ะยศเดี๋ยวจะมาแลกบ้าน
<laughs>
มาทั้งที
แม่ออฟบอกว่าเอากล้วยไหมคุณเองเลยบอกว่า
พี่ก็คิดประมาณ3 วินาที
พี่เน่งไม่ปฏิเสธเลย
3 วินาทีก็มองไปก่อนครับ
แต่ว่าต้องให้มันสุกงอมนะเพราะว่าถ้ามันจะเปรี้ยวในกล้วยนี่นะ
อืมเป็นกล้วยผ้าเนียงนี่ครับ
ส้ม ต้นเตี้ยๆนะลูกเขาโตมากเลยเด้อ
กล้วยหอมส้ม โอ้โห
มันจนแตกแล้วมั้งพ่อ
โอ
แตกกลับ้เลย
สุดยอดเลย เอ้าพ่อปะพ่อนี่มันไม่ตายเหรอ
นี่ฮะความมีน้ำใจของ
เอาทางนี้ขึ้น
เอาหยดขึ้นพ่อ
พ่อ
อันนั้นมันจะหยดใส่
อีพ่อไม่ไปเอา
ของพ่อเปากับแม่ออฟนะครับผม
ห่อบอก
โอ้โห
เดี๋ยวไปเอาถุงมาห่อ
ทั้งต้นนะมีเครือเดียวก็ให้เราหมด เนี่ย
โอ้แล้วก็กินบ่อยแล้ว
นี่ให้หมดเลย
ตัดไปต้นนะจอ
อันนี้ตัดก็คือต้นมันจะตายเลยไหมแม่
เดี๋ยวพ่อก็จะตัดลงให้หมดเลยเดี๋ยวให้แกกลับ
อ๋อ
อ๋อ
มาก่อนไปเอาถุงมาใส่ตรงยางกล้วย
แต่เดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน่อข้างๆเหรอ
นั่นนะคะหนอเขาเตรียมขึ้นอีกแล้ว อันนี้ว่าเครือเล็กแล้วอันนี้นะ
อืม
นี่เหมือนอันนี้นี่ ได้กินแต่กล้วยหักมุกเมื่อกี้นี่เสียดายแม่กินไม่ทัน
อืม
เขาบอกว่าให้เอาไปปิ้งกินต้นนี้นะ
อืม
ข้างในก็จะเป็นสีเหลืองงาม
ปิ้ง ปิ้งหมายถึงว่าให้มันสุก
เอาไปย่างหมายถึงว่ามัน
มันดิบนี่บอกแล้วก็ไปปิ้ง
สุกอยู่แต่ว่ามันไม่ต้องให้แบบงอมนะเราเอาไปปิ้งเลยมันก็จะมีเหลืองเหมือนไข่ข้างในอ่ะ
อ๋อ ครับ
กุ้ง ไม่ใช่กุ้งกล้วย
นี่พอมัดสจุกอันนี้ยามันยากเลย
จบไปเลย
โดด
ขอบคุณครับ
ไป
เดี๋ยวผมไปเปิดประตูแล้วโอ้ยอยู่ไกลมากเลยไม่ว่ามียังพอ
โอ้โหมี คนขึ้นรถด้วย
ไปพ่อไปส่งไปส่ง
ได้อยู่ได้ ไปส่งบ่ โอเคโอเค
ขึ้นรถก่อน
บิ๊กเอ็มไปส่งเหรอ
ไม่ใช่ เอ็มก็นึกว่าไปกับน้องเมย์ละ ไปคาบอะไรนั่นต้องแต่งละ
คาบไส้เดือน
โอ้ย ฝนก็มาด้วยนะเนี่ย
ใช่กำลังไล่มาเลย
ตกอีกวันนี้ก็
มันหอมต้นไม้ เมื่อแอมระวังรถนะ
เอาอีพ่อล่วงแล้วนะป๊อกป๊อกยี่
ไปดูกัน
โอ้ข้ามไปข้ามไปเลยเนี่ยพ่อ
พี่เน่งจับหมาหน่อย จับหมาหน่อย
เมย์
ไปแวะบ้านน้องพลอยแม่พีก็เอาหน่อไม้ให้
น้องพลอยก็ได้หน่อไม้ต้มเพียบ
ไปแวะบ้าน พี่พอลลี่พี่พอลลี่ก็เอาหน่อไม้ให้
พี่พอลี่ก็เอาไม้
ไม่รู้จะเอาอะไรให้เนาะมาบ้านแม่ก็เอาหน่อไม้ให้
แต่ว่าแต่ละหน่อไม้ก็จะมีความแตกต่างกันแต่คนละพันคนละพันหลายแบบหลายแบบ
อ๋อใช่ก็มีหลายแบบกันเลยเนาะ ดีจังเลย
ใช่คนละแบบ
ไป
ไป
เอาพ่อไปรับน้องหมาเร็ว
ลาเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับเมย์แล้วก็คุณเองเดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
คะ
ขอบคุณค่ะ
จะไปไหน ไม่ให้ออกไป เพิ่งผ่าตัดมา ปากแปร อยู่นี่แหละ ชูก้ายังไม่ออกไปเลย มาให้กิน ออกไปแล้วออกไปเลยนะ ปากแปร ออกไปแล้วออกไปเลยนะ อ่ะมองมองมอง กระดิกหางด้วย สองตัว กระดิกหางดิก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  ไม่ออกไปอยู่นี่แหละเออโอ้โห มองมอง
อย่าออกจากบ้านอย่างเดียว
<laughs> ถ้าไม่เห็นอาหารมันไม่ออกไปแน่นอน ยังไงชูก้า ตื่นหรือยังเนี่ยชูก้า เอาละ มีอาการซึมๆนิดนึง โอ้โหลาเต้ไปก่อนเพื่อนเลย
เธอเตรียมตัวทำหน่อไม้ ฉันเห็นเธอไปเอาสามก่อน เหลือ ก็เลยห่อมาด้วยนะคะห่อแม้กระทั่งน้ำซุป คือต้องบอกเขาว่าอ๋อพอดีเอาไว้ให้มึง
ปากแปรไม่บอกให้นั่งก็นั่งนะพี่ว่าปากแปรนั่ง
นั่งลงแปะ อ่ะนั่งลงแปะลืมหรือยังว่าต้องนั่งลง แปะนั่งลงก่อน นั่งลง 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 แปะทุกตัวเขานั่งลงแล้วนะ นั่งลงครับ นั่งลงครับ ก็ไม่ต้องกิน นั่งลง
เพื่อนนั่งรอแล้ว เมื่อไหร่จะนั่งเนี่ยฉันจะหิวข้าวแล้วเนี่ย ชูก้าบอกเมื่อไหร่จะนั่ง
นั่งลงครับ นั่งลงครับ อ่ะนั่งลง
ชีต้าบอกเดี๋ยวนั่งให้ดูเห็นไหมชีต้าเขานั่งให้ดูแล้ว
ชูก้านั่งลง ชูต้านั่งลง
นั่งลง
นั่งลง ใครนั่งลง นั่งลง โอเค
โอเค
จานไหนของใคร อ๋อ อย่า
เห็นไหมครับว่า ลาเต้นะจะไม่ทานนะครับผม จะให้น้องๆทานก่อน แต่ว่าลาเต้ก็จะได้ทานเยอะกว่าเพื่อนเสมอ FC ไม่ต้องห่วงนะครับ
นี่ลาเต้มานี่ นี่ลาเต้
เพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาจะทานกันไม่เยอะ เขาจะกินนิดๆหน่อยๆ แต่ลาเต้นี่คือกินเสร็จแล้วก็ไปกินของตัวอื่นต่ออีก
ใช่ จะบอกว่ามีเจ้าที่เฝ้าบ้านไม่ยอมไปไหน
ตรงไหน
ที่ครัวเรา
เหรอ เจ้าที่ตัวสามสีป่ะ
ตัวสามสี่
ยังไม่ไปอีกเหรอ
ไม่ไป ไม่ไปไหนนะคะ ตอนคืนนี้ไล่กันทุกวันทั้งหมาทั้งแมวแมวนี่วิ่งไปเกาะอยู่ตรงห้องที่เมย์นอนอยู่หมาก็เฝ้า3-4 ชั่วโมงก็เฝ้า
ไม่ยอมไปไหนเลย
ไม่ยอมไปไหนเลย
เอาละ แต่เมย์ FC เขาบอกว่า แมวสามสีที่เราที่มาเนี่ยเป็นลักษณะดี ท้องสีขาวเขาพูดอย่างนี้นะ
อืม
เราก็ไม่รู้จะยังไง
ท้องไม่ใช่สีขาวนะ
เหรอ
แต่ว่าลองหงายตัวมันอะเห็นอยู่เห็นเวลามันแบบกระโดดอะ
อืม
เห็นสีมันสวยดีนะพี่เด่งลองไปดูนะ
เหรอ
เออสี
สวยยังไง
มันสามสี
แต่ FC เขาบอกอยู่ว่าแมวลักษณะเนี้ยคือแมวดี
อืม
มีสามสี ดำแดงขาว สีสามสีนะโอเคมา
เป็นเหมือนใส่ฟักทองอย่างเดียวเป็นซุปฟักทองใส่ตับใส่อกไก่ แล้วก็ใส่ผัดผักบุ้ง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม น้องเมย์ผัดเห็ดให้ทานนะวันนี้
ผัดเห็ดให้พี่เหน่งกินแค่นี้เมย์ไม่กินแล้ว
ตั้งแต่แรกนะ โอ้โหเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะผัดเห็ดกับพี่เหน่งอะอยากกินไส้กรอกไม่รู้เป็นอะไรก็เลยให้เมย์ผัดไส้กรอกกับเห็ด
เมนู ผัดเห็ด
กับส้มผักค่ะ
ไส้กรอกแล้วก็ส้มผักโคตรเข้าเลยแบบนี้
ของหนูมันจริงๆของเมย์เป็นอะโวคาโดนะคะไม่ได้กินหลายวัน
ของเมย์เป็นอะโวคาโด กินที่ไหนกินตรงนี้หรือว่าออฟฟิศ
แล้วแต่อย่าหนูไปเอาน้ำผลไม้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Mayday Story
Mayday Story นะครับผม
ตอนค่ำนะคะ
ตอนค่ำวันนี้กับข้าวเย็นนะครับผม
ใช
คุณเม่ย์ ผัดเห็ด ใส่ไส้กรอกให้ <laughs> ก็เดี๋ยวก็จะทานกันแล้วนะครับผมก็
อืม
แล้วก็มีเรื่องที่จะคุยด้วยวันนี้ เรื่องที่จะคุยก็คือเป็นเรื่องที่เราไปที่กกอกเมื่อวานใช่ไหมเมย์
ใช่
เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์หลายๆอย่าง ที่ได้เห็นเมื่อวานโดยที่ไปแบบว่าไปแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าก็มีเรื่องราวให้เราได้เซอร์ไพรส์นะผมไม่น่าเชื่อว่า1 ปีกว่าที่เราไม่ได้อยู่ที่กกอกแต่ว่าหลายๆคนก็เปลี่ยนไป มันเริ่มชินกันหรือยัง
ไม่รู้ เอาเห็นหนูด้วยเหรอ
ตอนนี้ก็รอทานข้าวนะครับ FC ก็ ตอนแรกว่าจะไม่เลี้ยงละสรุปว่า
มันไม่ยอมไป
บอกว่าไม่เลี้ยงนะครับผมบอกว่าไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงแต่ว่าทีเนี้ยมันก็ไม่ยอมไปสักที แล้วเมย์ก็เลยพอมันไม่ไปเมย์ก็เลย ซื้ออาหารมาให้ น้องแมว
อืม
โอ้กินอยู่นั่นแหละแต่ว่า FC ก็บอกนะว่ามันเป็น แมว สีโอเคอยู่ นี่อะไรเมย์ เป็นเยลลี่เหรอ
เป็นเหมือนแบบปลาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นปลา ตอนนี้ก็รอข้าว สุกนะครับ
อืม
ตอนนี้รอข้าวสุก
แล้วหมาอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะหมาอยู่ข้างล่าง
เต็มนะฮะมีทุกตัวเลยแล้วไปดมอะไรไม่รู้ แต่ละตัวเนี่ย
ไปดมจะทำอะไรรู้ป่ะ จะกินอาหารแมว
เอาอยู่ข้างล่างเหรอ
เอออยู่ข้างล่างนะไปแอบกินอาหารแมว
ล้วงคอเข้าไปเลยน่าสงสารมากเลย อาหารเราก็ให้ทานอยู่นะ
<laughs> ไม่กินแล้ว
ให้กินแล้วอาหารน่ะ
หัว
ดูหัว ซีต้าเธอพยายามมากเลยอ่ะ
ไปกินอาหารเม็ดแมวลูกแมว
มีให้กินอยู่ไม่ใช่ว่ามีให้กินทำไมต้องแบบว่า
ไปแยกของคนอื่น
ไปแย่งของเขากินด้วย
สีเหมือนกันนั่นน้ำหกเลย
มันก็แปลกนะเมื่อก่อนนี่ตอนที่ มุกเขาอยู่นะเขาก็บอกอยู่ว่า
เออมุกเขาไม่เคยเจอตัวนี้เลย
ไม่เคยเห็นแต่ว่าบอกแต่ว่ามีรอยพี่เหน่งพี่เมย์มีรอยเท้า
มันมีรอยเล็ก
เล็กๆอยู่นะพี่เหน่งพี่เมย์ตอนแรกผมก็บอกว่าอ๋อหนูหนูหนูสรุปว่าไม่ใช่หนูครับเป็นรอยแมวจริงๆด้วย
ๆอือฮึ หมดแล้ว
กินอยู่นี่แหละ
โอเค มันเป็นสามสีอย่างนี้นะพี่หนึ่งเดี๋ยวหนูจะให้ดูสี
ตามสีอย่างนี้ป่ะ
อันนี้เขาใส่เสื้อนะ
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงซื้อเสื้อมาให้เรียบร้อย
นี่นี่นี่ เห็นสีไหม สีตรงเนี้ยเขาสวยมากเลยนะ เห็นปะ
อืม
เนี่ย
อ๋อ
โชว์หน่อย เขาก็จะอยู่แต่ที่ครัวค่ะไม่ได้ให้ไปไหน
แน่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 
เอ้ย <laughs> เปลี่ยนเก้าอี้เลยงั้นอ่ะ
เปลี่ยนเก้าอี้เลย
<laughs> เปลี่ยนเก้าอี้เป็นตัวนี้
ขูด
เปลี่ยนเก้าอี้เป็นตัวนี้แทน เอ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ้าวขูดทีนี้อ่ะขูด
ขูดไม่ได้หรอกเนี่ย
ชีต้ามองอย่างนี้ ชูก้าวันนี้ไม่มีแรงครับ
นี่ดมตูดดมตูดน้อง สีเหมือนกันไหม F ไหมคะ FC
คนละ
ดมตูดน้องไม่ได้
ดมตูดแล้วเหรอ
อันนี้ไม่ได้
ดมตูดแสดงว่ามันเข้ากันได้ใช่ไหม
ก็คือเมื่อวาน
มอง
ก็เมย์ก็ไม่ได้อยากให้มันอยู่นะคะ มันก็ไม่ไปแล้วทีนี้มันก็ ไม่รู้ว่ามันรู้จักห้องนอนเราได้ยังไงตอนเราเดินไปปุ๊บ
อืม
มันก็วิ่งตามหมาก็วิ่งตามมันก็ไปเกาะอยู่ตรงเสาห้องละเสาระเบียงอะค่ะ หมาก็นั่งเฝ้ากันไปกันมาประมาณ4-5 ชั่วโมงไม่ยอมหลับยอมนอน
อืม มันสงสัยมันดมกลิ่นมันแหละได้กลิ่น
มันก็ไม่ไปไหนเมย์ก็เลย
เมื่อไหร่เธอจะกลับบ้าน
ซื้อ เมย์ก็เลยเอาเสื้อมาใส่
เมื่อไหร่เธอจะกลับบ้าน
น่ารักดี
อยู่จนได้เสื้อแล้วพอแล้วนะ พรุ่งนี้กลับบ้านได้แล้ว เมียว
มันก็เริ่มคุ้นคุ้นกันอยู่ กับหมา
เมียว คุยได้คุยได้ถามอับดุลถามได้ตอบได้อ้าวเมียว
นั่นแหละ
ตอบได้ตอบได้ตอบได้
เมี้ยวอยู่นะ
เมียว อ้าวคุณแมวขอถามอีกสักคำเมียว
สบายอยู่
ไม่ตอบสบายอยู่ ขอถามหน่อยครับคุณแมวเมียว ไม่ตอบนะฮะ บอกว่าอิ่มแล้ว นี่ เมย์วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรนะ
กกอกเปลี่ยนไปยังไง
เรื่องกกอกเปลี่ยนไปยังไง คือ FC ครับ
เอาพี่เหน่งตั้งกล้องเลย
เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อน